ป่านะท่านนะ
ปี60ก็น่าจะเมตรกว่า ปีนี้ก็จะต่ำกว่าปี60
เนาะ ได้ เดี๋ยวจะได้กำชับน้องๆครับ แล้วลูกไม่ใส่ เดี๋ยวบอกข้างนอกเลยครับ
ออกข้างนอกเอากล้วยไว้ข้างนอกนะคะ
เอากล้วยไปไว้ข้างนอก
ไม่ได้ต้มเขา
ครับเด็กๆต้องใส่แมสนะ
พูดบ้านของกล้วย
ต้องเขานอนเขา
ระวังระวังระวังหัวลงหัวลง
หนักหน้าครับ
อันนี้เราอพยพชาวบ้านออกใช่ไหมฮะ
ปี60 2 ชุด
อันนี้เป็นใครครับ
เปลี่ยนสีเลย
ท่านกำนันนั่งในเรือเนี่ยเป็นใครแจกของใช่ไหม
ครับเป็นสีแดง
ครับ
มาแล้วหลายชวนเข้ามาหลาย
นะครับหลังจากเมื่อวันก่อนท่านผู้ว่าสมศักดิ์ได้มอบ แม็กนะครับมาอีกวันหนึ่งท่านก็ได้นำถุงไปจังหวัดขอนแก่น มาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับเอาความห่วงใยของท่านผู้ว่ามาฝาก
คนแล้วลูก แล้วลูกแล้วคนแล้ว